โอเคนะครับนะกับสวัสดีท่านอยู่กับผมนะครับผมนะมาวิสิกศูนย์นะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของการอัพสอง skill tree โอเคเรามาว่ากันด้วยว่า skill tree คืออะไร skill tree เนี่ย ก็คือการเป็นการอัพ stat ของตัวเรา ก็คือเราจะมี skill tree ทั้งหมด 100 point สำหรับการที่ เราเลเวล 50อะนะ ซึ่ง skill tree เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 อันก็คือ Character Skill Tree มันก็คือการอัพ stat ของตัวเรา อย่างเช่นค่าการวิ่ง ค่า HP Stand Skill Tree ก็เกี่ยวกับการ stand ของเรา Fighting Style Skill Tree ก็เกี่ยวกับ Fighting Style ของเรานั่นเองนะครับผมนะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ Character Skill Tree กันก่อนดีกว่า โอเค Character Skill Tree เนี่ย เราจะมาเริ่มกันที่ด้านสีเหลืองกันก่อน ด้านสีเหลืองเนี่ยก็จะบอกเป็น Variety 1ซึ่งผมว่าจะกากาอังกฤษผมหน่อยก็ไม่ต้องแซะเยอะนะครับผมนะ จะทำให้เนี่ยจะเพิ่มแบบค่าเลือดของ HP เราให้เลือดเราสูงขึ้น ซึ่งสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวคืออัพเต็มเลยนะครับผมนะ ซึ่งจะมาแนะนำด้วยแหละ อัพเต็มเลยครับผมราคาเลือดนะ โอเค ต่อมาเนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่ Energy Energy เนี่ยก็คือเป็นการเพิ่ม speed ในตัวเรานะ ซึ่งเราก็อัพคือแล้วแต่อันนี้ผมขออัพเต็มเลยแล้วกัน โอเค ขอเราจะมาเริ่มกันที่ค่าโชคกันหน่อย ซึ่งค่าโชคเนี่ยสำหรับส่วนตัวนะ ถ้าเกิดไม่ใช่แบบกำลังหาของเนี่ยอัพแค่2นะ แล้วก็เราก็ อัพแค่2คือจะเป็นการแบบเดี๋ยวเราขอมาคุยกันเรื่องค่าโชคกันก่อน ค่าโชค คือถ้าเกิดคือเราถ้าสมมติว่าเราจะใช้ Ribcage ทำ quest ของทัก หรือจะปักเครื่องมาโลเราต้องอัพค่าโชคให้ถึง 5 ถ้าเกิดเราปัก stand ธรรมดา อัพแค่2พอครับ หรือเวลาเราจะปัก Lucky Arrow เนี่ยผมแนะนำอัพ5นะ คือไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาคือมันจะเพิ่มค่าโชคด้วยแหละ ซึ่งแล้วแต่นะ ซึ่งค่าโชคมันแล้วแต่ดวงเนาะ คือบางทีอาจจะอัพเยอะแต่ไม่ก็ได้ตัวเกินอยู่ดี ก็แล้วแต่ดวง โอเค เราจะมาเริ่มหน้าสีเขียวเข้ม เขียวเข้มเนี่ยก็จะเป็น stand Bloodness ที่จะทำให้แบบว่าเวลาสมมติเราโดนต่อยแล้วล้มเนี่ย ทำให้เราฟื้นตัวไวขึ้น แต่อัพตัวผมอัพแค่1พอ ต่อมาเริ่มกันที่ Heal Regen Heal Regen เนี่ยจะทำให้เรา heal เลือดได้เวลาต่อสู้ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยอัพประมาณ 2-4 พอ แต่ของผมจะอัพเป็น 3 แล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Character Skill Tree ซึ่งผมอาจจะขึ้นไว้สำหรับบางอย่างเนาะ นี่อย่างเช่นแบบ เอาบอกการปักของคาวโชคอะไรพวกนี้ ต่อมาเราเริ่มที่ Stand Skill Tree โอเค ขอชี้แจงนี้ก่อนสำหรับ Fighting Style Skill Tree กับ Stand Skill Tree เนี่ย มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราใช้ ว่าเราใช้อะไร สมมติ Stand Skill Tree ของผม ตอนนี้ผมใช้ Golden Imperial Requiem อยู่ ผมก็จะได้เป็นของด้านของ Golden Imperial Requiem ส่วน Fighting Style ผมใช้เป็น Boxing ผมก็จะได้เป็น Boxing ซึ่งอันนี้คือแล้วแต่ ซึ่งอันนี้เนี่ย คือมาแล้วแต่ Stand ของแต่ละคนนะคืออย่างเช่นของผมเนี่ยเป็น summon tree ก็คือเราจะสร้างต้นไม้ แต่บางคนอาจจะเป็นแบบเป็น power ซึ่งก็แล้วแต่ของแต่ละท่านคือท่านผู้ชมเนี่ย ก็แนะนำว่าให้คุณเอาตรงเนี้ยครับนะเดี๋ยวผมจะซูมไปดูไปแปลได้เหมือนกัน ส่วนเราเทคนิคการอัพเนี่ย ผมว่าแนะนำดูฝรั่งนะสำหรับผมว่าผมขอยังไม่โชว์คลาสพวก Stand ตัวเก่าๆเพราะผมยัง ขี้เกียจกันแหละ ผมขอทำพวกเคล็ดลับให้เสร็จก่อน อันนี้ก็สมมติยกตัวอย่างสำหรับของผมเลยแล้วกัน ของผมก็จะเป็นแบบพวกสร้างต้นไม้อะนะ ประมาณนี้เลยสร้างต้นไม้แล้วก็เอาเบเคน อันนี้ก็จะเป็น summon life fox พวก สิ่งมีชีวิตขึ้นมา แล้วก็เป็นที่การฮิวนะ ซึ่งก็ผมขอก็แจ้งไว้แล้วนะครับนะว่ามันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน สำหรับ ของ Stand Soul ซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันในแต่ละคน Stand บางคนเป็น Star Platinum ก็ของ Star Platinum เป็น The World ก็ของ The World โอเค ตามนั้น โอเค เรามาเริ่มกันที่ Fighting Style Skill Tree โอเค Fighting Style Skill Tree เนี่ย ก็อันนี้นะครับนะ ก็จะเป็นของ Fighting Style เป็นกระบวนการต่อสู้ของผมใช้เป็น Boxing ก็อย่างเช่นของผมอันนี้ก็จะเป็นแบบเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นการแบบทำให้แบบ เขาเรียกว่าไง save อะไรถึกขึ้นว่ามันถึกขึ้น อันนี้คือการทำให้ถึกขึ้น นะ และนี่ก็เป็น skill อันนี้ก็จะเป็นแบบอะไรคือแบบทำให้แบบ dash เขาเรียกว่าอะไรวะ dash ไวขึ้นอ่ะไอเขาเรียกว่าอะไรวะทำให้ dash ไกลขึ้นประมาณนั้นเลย อันนี้เป็นก็ skill โอเค ก็ประมาณนี้ ก็สิ่งที่ผมแนะนำคลิปหลักๆก็ของ Character Skill Tree นะ ส่วนพวก Stand Skill Tree กับ Fighting Style มันก็แล้วแต่ตัวของใครของมันนั่นเอง โอเคสำหรับนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูแบบคลิปของว่าตั้งค่าปุ่ม skill เนี่ย ก็ไปดูได้นะ ซึ่งโอเคสำหรับนี้ก็ขอจบนี้นะครับผมนะ ก็สำหรับใครอยากให้ผมสอนอะไรหรือเรื่องอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้แล้วกันนะผมนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม วันนี้เราจะจบนะครับผมนะ บ๊ายบายครับผม